ครับสวัสดีกับชาวเพจและ YouTube ป๋าแสวงการเกษตรครับวันนี้เราก็มา ดูทุเรียนนะครับพร้อมที่จะลงสารเดือนนี้ก็เป็นเดือนกันยาประมาณกลางเดือนนะครับก็เป็น ที่เราตั้งเป้าหมายไว้นะครับผมตั้งเป้าหมายไว้ว่าปีนี้ฝนชุกนะฮะเราก็เลย เราจะมาลงสาร ช่วงกันยานะครับทำไมถึงเราจะต้องลงกันยาเพราะว่า จันทบุรีผมเคยบอกแล้วว่าเป็นโซนที่พายุเข้าตลอดนะครับแล้วก็หลังจากนี้นะครับเราก็มาฉีด ทำใบนะครับใบตัวนี้ก็ถือว่าสวยมากครับ สวยเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็คงจะต้อง เตรียมนะครับเตรียมอะไรบ้างครับเตรียมใส่ปุ๋ย8 24 24นะครับ เข้าไปนะครับ ครั้งแรกเนี่ยเราก็คงจะต้องใส่ เยอะหน่อยนะครับให้กับ ต้นสมดุลกับ การลงสารนะครับ ฮะส่วนครั้งที่2เนี่ยเราก็ห่างกัน20วันฮะพอเราลงสารเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็ฉีด ชุดสะสมอาหารนะครับหลังจาก10วันเนี่ยเราก็ฉีด ล็อกกรีน EV 4 24 26นะครับ นะฮะก็ ผมบอกเลยว่าถ้าเราทำสารช่วงนี้นะครับเรื่องการแตกใบอ่อนเนี่ย หมดปัญหาไปเลย ทำไมถึงหมดปัญหาไปครับเพราะว่ามาถึงฤดูกาลที่ทุเรียน ลมหนาวนะครับก็จะลงมาจากภาคเหนือ นะครับแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยทุเรียนเขาก็จะ เริ่มออกดอกนะครับตามฤดูกาลนะครับแต่ถ้าเราใบพร้อมนะครับถ้าใบเราพร้อมเราใบพร้อมใบนี้ ก็ยังเป็นต่อกับทุเรียนที่ทำ เดือนสิงหาเหมือนกันคนที่ทำเดือนสิงหาก็อาจจะใบแตกก็ได้หรือ ทำไปแล้ว ต้นไม่สมบูรณ์ทำไปแล้ว ใบ ถึงจะใบเสมอก็จริงก็ยังไม่ออกเพราะว่าฝนไม่ทิ้งช่วงนะครับมิฉะนั้น สำหรับปีนี้ผมบอกเลยว่าคนที่ทำเดือนนี้ นะครับโอกาสที่เป็นต่อเยอะนะครับแล้วก็จะได้รุ่น แพงๆ แต่ก็ลงทุนน้อยๆนะครับเราไม่ต้องควร ใส่สารเยอะนะครับทำไมถึงบอกไม่ต้องใส่สารเยอะเพราะอะไรเพราะว่าเราไม่ต้องให้ต้นโทรมแล้วเราก็ไม่ต้องพักต้นนาน นะครับแล้วเราก็จะได้รูปทรงที่สวยด้วยนะครับเราเป็นห่วงเรื่องรูปทรงเรื่องของรูปทรงทุเรียนถ้าเราใส่สารไพโคไปเยอะเนี่ยนะครับโอกาสที่จะหลุดบิดเบี้ยวเนี่ยค่อนข้าง สูงนะครับ แล้วใบก็จะแตกช้าขึ้นนะครับมิฉะนั้นเราก็ใช้ โอกาสนะครับที่ ใบ นะครับต้นสมบูรณ์นะครับแล้วก็จะได้ ผลผลิตที่สวยงามนะครับอันนี้เรามาดูความสมบูรณ์กับ ทุเรียนที่เราเตรียมใบไว้นะครับอันนี้ใบก็ค่อนข้างจะสวยมากนะครับแล้วก็ใบ ค่อนข้างหนานะครับก็ฉีดชุดเร่งรากกระชากใบเตรียมมาตลอดผมบอกหลายๆรอบแล้วว่า วิธีการทำทุเรียนไม่ได้ยากนะครับ ผมให้เตรียมต้นให้ดีฝังซอมบี้เสร็จปุ๊บฉีดชุดเร่งรากกระชากใบแล้วทำใบไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับเราก็จะได้ใบอันสวยงามนะครับ นะฮะสวยจริงๆนะครับนะ เราก็จะได้ใบอย่างสวยเลยนะครับเราไม่ต้องไปจำเป็นจะต้องไป ทำอะไรให้มันยุ่งยาก มากมาย สร้างความปวดหัวและเสียเงิน โดยไม่ใช่เหตุนะครับมิฉะนั้นของผมเนี่ยผมก็จะฉีดทำใบทุก10วัน นะครับพอถึงเวลาแล้วเนี่ยเราก็จะลงสารตามที่เราต้องการได้แบบนี้เลยฮะดูใบครับ นะฮะหลังจากวันนี้ไปนะครับเราฉีดสารตอนนี้ผมก็ไล่ฉีดไป 3,000 กว่าต้น วันนี้เนี่ยเราก็จะฉีดไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ พอใบได้อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยนะเราก็จะไล่ฉีดมันจะอาจจะมีบางต้นที่ใบยังไม่พอมั่ง หรือใบยังจะแตกทีหลังมั่งเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับเราถือว่าใบเนี่ยใบนี้ก็ถือว่ารับสารได้เยอะแล้ว นะครับแล้วก็เขาก็จะค่อยๆใบแก่ อีก2เดือนก็คือ60วันหรือ45วันเนี่ย ก็จุดเป้าหมายของเราก็คืออยู่ตรงนั้นเดือนนี้เป็นกันยาตุลาพฤศจิกา ธันวาก็เริ่มออกดอกนะครับออกดอกเนี่ยมกรา มันก็จะเริ่มบาน ฮะ ประมาณนี้นะครับเราจะทำแบบนี้ เพื่อให้ ใบของเราเนี่ยไม่เสียนะครับและเราก็ไม่ต้องกดใบนานถ้ากดใบนานเนี่ย ใบมันก็มีโอกาสที่จะชำรุดทรุดโทรมได้นะครับถ้าเราไม่กดใบนานเนี่ยใบของเราโอกาสที่จะใบเขียวเข้มอย่างเงี้ยก็จะมีตลอดนะครับถ้าใบแก่เกินไปโอกาสที่ใบเสียเขาก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับทีนี้ถ้าใบอย่างนี้ของเราเนี่ย <coughs> ตอนนี้ใบเรายังไม่สุดนะครับถ้าใบเราสุดจริงเนี่ย เราจะสุดอยู่ที่ประมาณ เขียวเข้มก็อยู่ประมาณ สิ้นเดือนกันยานะครับกันยาปุ๊บเนี่ย ตุลาพฤศจิกาเนี่ยครับเขาก็เริ่มออกดอกเลยนะครับเพราะพฤศจิกาเนี่ยลมหนาวก็เริ่มลงมานะครับอันนี้เราเทคนิคของเราดีๆเราก็บอกกับเกษตรกรหรือลูกค้าของเรา ให้เห็นว่าการทำทุเรียนไม่ได้ยากเหมือนที่คิดนะครับแล้วก็ต้นสมบูรณ์สวยๆอย่างนี้นะครับ ผมบอกเลยไม่ได้เรื่องยากนะครับ อันนี้ก็เป็นทุเรียนที่เราเคยเห็นว่าต้นโทรมๆนะครับอันนี้นะครับ เนี่ยหลังจากว่าโทรมๆแล้วเนี่ยปีนี้นะครับเราก็ทำเงินได้เหมือนเดิมอีกนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เกษตรกรนะครับต้อง ควรจะรู้นะครับแล้วก็ ผมบอกเลยว่าให้ทำตามเราแค่นี้ ทุกคนก็จะประสบความสำเร็จนะครับเดือนนี้ถ้าใคร ใบได้ไม่ต้องรอครับใบหนึ่งใบสองพอครับไม่ต้องถึงใบสามนะครับใบหนึ่งใบสองเนี่ยถือว่าใบเหลือเฟือ นะครับใบหนึ่งก็คือผ่านไปแล้วใบสองก็คือใบนี้ครับนะฮะอันนี้ฮะใบใหญ่ ใบเขียวใบเข้มอย่างนี้นะครับก็ถือว่าเป็นใบสองที่เราต้องการที่สุด นะครับ แล้วก็ ชุดเร่งรากกระชากใบ นะครับใครใบยังไม่ได้ก็ยังฉีดไปเรื่อยๆครับ เป็นประโยชน์กับเกษตรกรแน่นอนผมบอกเลยว่าของเราไม่ได้แพงกว่าที่คิด นะครับช่วงนี้เรามีโปรมีอะไรก็ซื้อเข้ามาได้นะครับไม่ยากครับ แล้วบอกเลยว่าผลิตภัณฑ์ของเราไม่แพ้ใครนะฮะในโลกนะครับในประเทศเรื่องการทำทุเรียนนะครับ อยากจะฝากเกษตรกรว่า เดือนนี้ถ้าใครลงสารได้ก็ถือยังเป็นต้นฤดูนะครับ แล้วก็อีก2 เดือนผ่านจากนี้ไปเขาก็จะเริ่ม ลมหนาวเข้ามาอันนี้เป็นสิ่ง ที่เราเตรียมและที่ผมคุยไว้ตลอดว่า อยู่จังหวัดไหนนะครับลมหนาวถึงเมื่อไหร่ ฮะแล้วเราก็ทำตามนี้นะครับแต่ภูมิประเทศแต่ละภูมิประเทศจะไม่เหมือนกันนะฮะเราจะมาดูตรงที่ว่า ลมหนาวเราถึงเมื่อไหร่แล้วเราเตรียมการไว้ให้พร้อมใบพร้อมต้นพร้อม ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็จะทำเงินได้ แบบ 100% นะครับครับก็คลิปนี้ก็ ฝากกับเกษตรกรทั่วประเทศด้วยว่านะครับวันนี้เราคงไม่ต้องผมพยายามจะฉายไปให้ใบทุเรียนว่าให้รู้ว่า จากต้นโทรมๆวันที่ผ่านมานะครับพอมาถึงกันยาเดือนนี้ ใบเราพร้อมที่จะรับเงินต่ออีกแล้วนะครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับทุกปีทุกปี ถามว่ายากไหมไม่ยากครับเรามีซอมบี้คอยดูแลต้น เรามีชุดเร่งรากกระชากใบฉีดใส่ปุ๋ยสูตรเสมอไปใบเราจะออกมาเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็ใส่แป้ง24เข้าไปฉีดสาร ชุดสะสมอาหารเราไม่ได้ยากครับไม่ต้องให้ใบเสียไม่ใบเราไม่มีเสียเลยนะครับเพราะ ชุดสะสมอาหารเราเนี่ยผมบอกเลยว่า ของเราเนี่ยสูตรของเราเนี่ยนิ่งนิ่งจริงนะฮะแล้วก็เป็น พอได้ใช้เนี่ยทุกคนจะรู้เลยว่า ชุดนี้นะครับสุดยอดจริงๆนะครับฮะดูใบครับ เนี่ยดูใบเลยครับ ใบสวยมากครับนะฮะ จะบอกเลยว่าสวยครับแล้วก็พร้อม ที่จะลงสารนะครับ เดี๋ยวดูใบนี้ให้นะครับนี่โหสวยจริงครับ นี่ดูฮะ ทำไมผมต้องเน้นใบให้ดูครับ เวลาลงสารนะครับนี่ฮะต้องอย่างนี้เลยครับ ฮะ คลิปนี้นะครับผมคิดว่า เกษตรกรทำไม่ยากครับ ขอให้ทำตามเรานะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเราดีจริง นะผมการันตีได้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราทดลองหมดแล้วนะครับแล้วก็ ไม่ต้องไปลองผิดลองถูกกับสิ่งที่เราไม่เคยและเราไม่มีประสบการณ์นะครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ เรา
อย่าไปเปิด
ทำตามง่ายแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ให้ใช้แบบชัดเจนนะครับ
ป้าถ่ายคลิปอยู่
โอเคครับคลิปนี้ก็คงมีประโยชน์กับเกษตรกรไม่น้อยก็มากแล้วก็ช่วงนี้นะครับเราจะฉีดสารนะครับเราควรจะใส่8 24 24 สักก่อนหรือ10 วันหรือ7วัน นะครับแล้วเราก็ลงสารไปครั้งแรกเราใส่8 24 เยอะหน่อยนะครับพอรอบ2เนี่ยพอครบ20วันเราก็ใส่ไปเรื่อยๆอย่าใส่เยอะ นะครับช่วงเป็นดอกเราก็อย่าใส่16แล้วก็ใส่8 24เพื่อคุมใบนะครับไม่ให้ใบเขาแตกมาก นะช่วงนี้เราเป็นช่วงที่ จะต้องทำ ดอกให้สมบูรณ์ให้สวยไปตามสคริปต์ที่ผมจะแนะนำไปเรื่อยๆนะครับก็ คลิปนี้ก็คงเป็นประโยชน์กับ เกษตรกรทั่วประเทศกับลูกค้าของร้านป๋าแสวงการเกษตรไม่มากก็น้อยแต่ผมคิดว่ามากกว่าที่ผมบรรยายนะครับถ้าไปทำเองใช้เอง แล้วลองทำเองแล้วเนี่ยเราจะรู้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะครับเปลี่ยนแปลงไปทุกอย่างนะฮะ สวยครับ เดือนนี้นะครับถ้าใครลงสารได้นะครับเป็นต่อครับนะฮะเพราะใบเราแก่ก่อน คนที่ทำธรรมชาติใบก็จะต้องไหลอีกรอบนะครับ ไหลอีกรอบก็คือ โอกาสที่จะมีลูกก็ต้องเลื่อนออกไปนะครับ ถ้าคนทำใบนี้ได้ถือว่าเป็นต่อโอเคขอบคุณมากครับ คลิปหน้าเจอกันต่อไปครับโอเคครับสวัสดีครับ